สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบครับพี่น้องครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครับกำลังสิเที่ยงแล้วพี่น้องครับอ่า มาพบกันช่วง กลางวันนะครับ ช่วงก่อนก่อนเที่ยงพี่น้องครับ ก่อนจะไปกินข้าวเที่ยง โอ้เสียงกับบ่ค่อยมี คลิปนี้กับบ่มีอย่างไรครับพี่น้องครับกะ อยากจะมาบอกว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับ อยากจะมาแจ้งข่าวสารเรื่องเล่านะครับ ของลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับ ว่า มีอะไรมาบอกกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาบอกในเรื่องของสินค้าของที่ระลึกของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับเท่าที่ ผมติดตาม ทางเพจนะพี่น้องเพจของที่ระลึกนะครับ รัตนาภรณ์ BRAND นั่นเองนะครับก็คือว่าตอนนี้นะครับทาง เพจของ ลูกสาวเพจรัตนาภรณ์ BRAND เนี่ยนะครับเพจของสินค้าของที่ระลึกเนี่ยนะครับ ได้มีการโพสต์นะครับ แจ้งนะครับกับพ่อพ่อแม่ FC ไว้นะครับสำหรับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ ยังบ่รู้ช่องทางในการสั่งสินค้า เสื้อนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อแหละพี่น้องเอาไว้เป็นเสื้อแก้วนงแก้วน้ำนะครับ ตอนนี้แก้วน้ำผมไม่แน่ใจว่า ยังสั่งได้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เสื้อสั่งได้นะครับ ล่าสุดนะครับทางแอดมินนะครับแอดมินก็คือเตยนะครับต่อเตยนะพี่น้องนะครับแอดมินก็คือเตยเป็นคนดูแลนะครับสำหรับเพจ ขายของที่ระลึกของน้องหญิงนะครับ เป็นคนดูแลได้โพสต์ไว้เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ว่าเสื้อ ล็อตใหม่มาแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่แบบแบบใหม่นะ เป็นแบบล่าสุดล่าสุดคือล่าสุดก็คือชุดสีม่วงนะครับ นะที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะนะครับ แต่ก็ไม่นานมาก ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุด นะครับอ่าแต่ไม่ใช่แบบใหม่ที่กำลังล่างนะนะครับ เป็นสีม่วงอ่าที่หลายๆ คนตอนนี้ก็กำลังใส่อยู่นะครับ แต่หลายๆ คนก็ยังไม่ได้สั่ง นะครับ หรือบางคนก็ลังเลอยู่ว่าสั่งยังไงทักหาใคร นะครับ ก็อยากจะบอกว่าการสั่งเสื้อเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องทักไปหาที่เต้ยนะครับ แอดไลน์เต้ยไปก็ได้นะครับ หรือจะ ทักไปที่เพจนี้โดยตรงเลยก็ได้นะครับ แต่บางทีทักไปแล้วอาจจะตอบช้าหน่อย ก็ก็ต้องรอครับ เพราะว่า คนคนดูแลเนี่ยก็คือเต้ย เต้ยซึ่งเขามีงานประจำทำอยู่แล้ว อันนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับนะเต้ยมีงานประจำทำนะครับ อาจจะเป็นเวลางานอยู่เราทักไปอย่างเช่น วันนี้ เต้ยก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ปกติ นะครับ จันทร์ถึงศุกร์โดยปกติเต้ยทำงานจันทร์ถึงศุกร์เพราะนั้นเวลางานเนี่ย อาจจะตอบได้บ้าง หรือ อาจจะยังไม่ได้ตอบทันทีเราก็ส่งข้อความทิ้งไปก่อน นะครับ เดี๋ยวถึงเวลาว่างเดี๋ยวเต้ยก็จะมาตอบเองนะครับ ไม่ต้องใจร้อนได้ทุกคนครับ สั่งเข้าไปได้เลยนะครับ สั่งเข้าไปได้เลย แล้วก็บัญชีนะครับ เมื่อเช้าก็อัปเดตไปแล้วนะครับ บัญชีในการโอนชำระค่า ค่าเสื้อค่าสินค้าของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็น เป็นบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับเป็นบัญชีของทางธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นชื่อบัญชีของอุ๋งอิ๋งเองโดยตรงนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นบัญชีแม่หน่อยเนาะนะครับแต่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นมาลัยหรือสั่งซื้อสินค้าเสื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ย้ำนะครับ เป็นบัญชีของอุ๋งอิ๋งคนเดียวนะครับไม่มีบัญชีคนอื่นแล้วนะครับตอนนี้อุ๋งอิ๋งมีบัญชีเป็นของตัวเองแล้วนะครับทั้งการซื้อสินค้าทั้งมาลัยนะครับจะแยกกันนะครับมาลัยกับสินค้าแยกกันอันนี้พูดย้ำนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะนะครับแต่คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการ สั่งเสื้อในรัตนาภรณ์แบรนด์หลายคนก็ยังไม่รู้ว่าเพจไหนอ่ะผมจะให้ดูครับว่าเพจไหนนะครับ อ่าไม่รู้เพจจริงเพจปลอมหรือเปล่าก็เห็นเตือนกันเยอะว่าเพจปลอมนะครับ นะอันเนี้ยจะเป็นรัตนาภรณ์แบรนด์เลยครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษพร้อมกับภาษาไทยที่มีชื่อว่าสินค้าของที่ระลึกน้องอุ๋งอิ๋งครับ นะ นี่ครับ นี่ครับคือเพจนี้ครับอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับไปพิมพ์ตามนี้เลยครับแล้วก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วไปกดติดตามไว้เลยครับเนี่ยครับถ้าเราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เราจะเห็นตรงนี้ครับเวลาเราจะทักซื้อสินค้าครับ สั่งสินค้าสั่งเสื้อหรือแก้วน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของที่ระลึกของน้องอิงที่ออกมาเป็นรอบๆนะครับ ก็ให้คลิกไปที่นี่เลยครับนี่ส่งข้อความนี่ครับเนี่ยแล้วเราก็พิมพ์ พิมพ์แจ้งไปครับเนี่ย นะครับแจ้งสิ่งที่เราต้องการไปว่าเราต้องการจะสั่งอะไรเสื้อตัวไหนนะครับไซส์อะไรส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็โอนเงินนะครับโอนเงินแล้วส่งสลิปเข้าไปในนี้เลยครับ เนาะนะครับอันนี้เป็นหน้าคอมพิวเตอร์นะครับหน้าคอมพิวเตอร์ ก็จะแตกต่างจาก ในมือถือนิดนึงนะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับ อ่าก็แบบเดียวกันครับเข้าไปหน้ามือถือก็จะมีอันนี้เหมือนกันครับ เนาะให้เราจิ้มไปที่คำว่าส่งข้อความนะครับแล้วเราก็ส่งข้อความไปนะครับ อ่า คนดูแลก็คือเต้ยนะครับนี่ครับนี่เขาบอกว่าล่าสุดเลยครับ ทางแอดมิน แจ้งมาว่า เสื้อสีม่วงล็อตใหม่มีเข้ามาแล้วก็คือมันออกมาสักพักแล้วล่ะแต่ว่ามันน่าจะหมดนะครับแล้วก็ได้สั่งทำมาเพิ่มนะครับก็คือมาแล้วนะครับมาแล้ว นี่ครับก็มีไซส์มีทั้งไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่นะครับตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่เลยนะครับนี่ครับเสื้อสีม่วงไปจัดการ สั่งได้เลยครับใครสนใจนะครับ นี่ครับนี่ลูกสาวใส่น่ารักมากนะครับลูกสาวใส่แล้วสวยนะครับเราใส่ก็ต้องสวยเหมือนลูกสาวครับ นี่ครับชุดม่วงอ่า สวยจริงครับสวยจริงนะครับราคาก็น่าจะอยู่ประมาณสักสามร้อย สามร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับ สามร้อยห้าสิบครับอ่า พร้อมค่าส่งก็จะประมาณสี่ร้อยครับค่าส่งบวกค่าส่งเนาะนะครับ นี่ครับไปสั่งได้เลยครับอันนี้คือเป็นช่องทางชำระเงินสำหรับสั่งเสื้อนะครับนี่ครับ นี่ จะติดต่อเต้ยยังไงติดต่อสั่งยังไงก็ส่งข้อความเหมือนเมื่อกี้หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ครับนี่คือ ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับหรือทักเพจ รัตนาภรณ์ แบรนด์ก็ได้นะครับ เนี่ย นี่ครับนี่คือบัญชีรับ นะครับโอนมาที่บัญชีนี้เลยครับช่องทางการชำระเงินสำหรับ ซื้อสินค้าเนาะนะครับซื้อเสื้อสั่งเสื้อนะครับเป็นธนาคารสีฟ้ากรุงไทยนะครับส่วนไอ้สีเขียวๆเนี่ยครับที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งโพสต์เมื่อวานนะครับเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งโพสต์ไว้เมื่อวาน นะครับอันนี้เป็นเอาไว้สำหรับรับมาลัยอย่างเดียวนะครับอย่าสับสนนะ นะครับธนาคารสีฟ้า ซื้อสินค้าสั่งสินค้าธนาคารสีเขียวเอาไว้ทำอะไรครับเอาไว้โอนมาลัยครับ แยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับอย่าโอนมั่วเด้อนะครับอย่าโอนมั่วนะครับใครโอนเข้าสีเขียวจะไปสั่งสินค้าไม่ได้นะนะครับก็ต้องเป็นให้มาลัยลูกสาวนะคราวนี้นะ <laughs> นะครับ เพราะนั้นอย่าโอนผิดนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ต้อง ชัดเจนแล้วนะครับต้องไม่ผิดพลาดแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีใครทักไปหาเราบอกว่าซื้อเสื้อไหมคะนี่อย่าเชื่อด้วยเด็ดขาดนะครับ พี่น้องสิมีมันสิมีนะครับมันอาจจะมีมิจฉาชีพที่แบบทักไปหาเขาบอกว่า สั่งเสื้อไหมสั่งเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งไหมซื้อเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งไหมมีเสื้อมาขายอย่างสิถ้าทักถ้าเป็นซื้ออุ๋งอิ๋งหรือซื้อผู้ใดแอบอ้างไปว่าทักหาซื้อเสื้อบอ อย่าเชื่อพี่น้อง อุ๋งอิ๋งไม่มีการทักหาเพื่อขายเสื้อนะครับไม่มีนะครับไม่มี ถ้าทักไปหาเราแสดงว่าเป็นเพจปลอมนะครับอันนี้ต้องเตือนกันไว้ก่อนนะครับเพราะมันเคยมีนะครับทักไปขายเสื้อนู่นนี่นั่นนะครับมาเอาเสื้อบอให้หลอกให้เขาโอนเงินเนี่ยพี่น้องถ้าไม่ใช่ชื่อรัตนาพรหอมหวนห้ามโอนเด็ดขาด นะครับถ้าเป็นชื่อคนอื่นบัญชีคนอื่น แอบอ้างจะไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่รัตนาพรหอมหวนอย่าโอน หักปานใดก็อย่าโอนพี่น้อง ถ้าแอบอ้างว่าเป็นชื่ออุ๋งอิ๋งอ่ะ นะครับรัตนาพรหอมหวนเท่านั้นจึงจะโอนได้ถ้าชื่ออื่นอย่าโอนมันสิว่านล้อมเขาจังไหนก็แล้วแต่อย่าโอน นะครับเตือน นะครับ อ่ะ นี่แหละครับพูดนี่สีอื่นกันยังเหลืออยู่พี่น้องครับนี่เมื่อคืนเพิ่นไปขายเนาะอยู่ บ้านหนองไม้งามครับ นะครับ บ้านหนองไม้งามอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอยู่บุรีรัมย์ครับเนี่ยอยู่นะ เนี่ยสีแดงก็ยังน่าจะยังมีอยู่นะครับสีแดงสีเขียวนะครับ สีน้ำเงินก็สวยพี่น้องครับ อ่า ชอบสีไหนเลือกได้เลยครับอันนี้ขายยังน่าจะขายอยู่ชัยภูมิพี่น้องเมื่อนี้ผมกลับไปครับอันนี้ นี่ขายอยู่ชัยภูมิ อันนี้อยู่บุรีรัมย์ครับรอยเอ็ดเมื่อคืนนี่ก็น่าจะมีพี่น้องก็น่าจะไปขายคือกันครับ โอเคครับนี่ครับรัตนาพรแบรนด์เนาะพี่น้องนะครับอ่าอันนี้คือเพจสำหรับ ขายของที่ระลึกน้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะนะครับ ไปกดติดตามไว้ได้เลยครับ คอลเลกชันใหม่ๆจะออกมาเนี่ยเขาก็จะโพสต์แจ้งเราในเพจนี้แหละครับ โอ้คลิปนี้เดี๋ยวจะยาวนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้ามีข่าวสารเรื่องราวดีๆอย่างมาแจ้งพ่อแม่พี่น้อง เพื่อสิบ่ได้หลงกลมิจฉาชีพนะพี่น้องเนาะนะครับกับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมไปโหวตคมชัดลึกอวอร์ดให้ลูกสาวด้วยนะครับ เค เอ สามสิบหก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส หรือ ไลน์ Shop นะครับ อันนี้เป็นช่องทางหลังบ้าน เสียเงินพี่น้องเสียเงินโหวตนะครับ ก็โหวตให้ลูกสาวกันได้นะครับ หน้าบ้านใครไม่อยากเสียเงินก็ไปหน้าบ้านนะครับโหวตฟรีทางช่องทางเพจ Facebook ก็คือคมชัดลึกแล้วก็คมชัดลึกอวอร์ดนะครับสองเพจนี้ไปโหวตได้เลยครับ แล้วก็แอปดำ TikTok นะครับไปโหวตได้นะครับ แล้วก็ทางเว็บไซต์โหวตได้ทั้งวี่ทั้งวันโหวตได้ทุกวันจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้วันสุดท้ายในการโหวต แล้วเจอกัน ใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ